อ๋อ กราบสวัสดีท่านผู้ชมสำหรับวันจันทร์นะครับวันนี้วันทำงานวันแรกนะครับกับวันนี้โชว์ของสวยงามเลยครับไม่ต้องเห็นการทำงานแล้วเพราะว่าเห็นไปแล้วเยอะเลยนะครับเรื่องของการเตรียมผิวก็ตามนะครับหรือการเคลือบสี ซึ่งเป็นสีเฉพาะสีแดงเท่านั้นของทางร้านก็คือสียี่ห้อไซมอลนะฮะ zymol rouge นะครับเป็นสีที่เป็นสารเคลือบสีที่เอาไว้เคลือบรถสีแดงเท่านั้นกับรถสีแดงคันนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่ารอยเยอะมากๆนะครับแต่ถามว่าเข้าไปนี่ก็ยังเห็นรอยอยู่บ้างนะแต่ว่าบางรอยเนี่ยมันลึกลึกลึกเหลือเกินนะครับเราต้องเหลือเอาไว้บ้างนะไม่งั้นเดี๋ยวจะขัด ลำบากคันนี้เป็นสีขั้นตอนเดียวนะครับไม่มีแลกเกอร์ผสมนะเวลาขัดเสร็จเนี่ยมันก็จะดึงสีแดงออกมาติดแป้นฟองน้ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคันนี้เราจะมีจุดยุติในการ ขัดเล็กน้อยนะครับเราจะหยุดแค่พอประมาณเพราะว่าหนึ่งในรถปีอย่างนี้อาจจะได้มาขัดกับเราอีกนะฮะคือถ้าเราเอาขัดออกหมดเนี่ยบางทีมันก็ทำได้ครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีความเสี่ยงกับ ชั้นรองพื้นเหลือสีได้แต่ว่าเท่าที่ท่านเห็นนะตอนนี้ครับริ้วรอยนะครับก็หายไปได้หลายเปอร์เซ็นต์น่าจะ 80% นะครับแล้วก็สีที่ฉ่ำขึ้นเกิดจากการเคลือบสีเฉพาะสีแดงนะครับและ ลองพื้นอีกต่างหากอีกหนึ่งชั้นด้วยคอนคอนะครับทำให้สีคันนี้นะครับมีความฉ่ำมีความแดงสะใจมากขึ้นนะครับโอเคแต่ก็ นี่ครับ ในส่วนของรอยสวิลต่างๆที่มีมากก่อนหน้านี้นะครับเล่นแสงมากนะครับนี่ครับเห็นไหม สีแดงที่ผลึกอย่างนี้นะครับต้องใช้เวลาในการทำพอสมควรนะเพราะว่าหนึ่งนะฮะ เวลาเราใช้สายตากับสีแดงมากๆตาเราก็จะ มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยนะครับและยิ่งสีคันนี้ด้วยเป็นสีแดงจัดเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เก็บรายละเอียดมาอย่างครบถ้วนชัดเจนนะครับสำหรับรถของคุณพี่บอยนะฮะที่ทำออกมาได้สวยงามนะครับน่าดูน่าสะสมนะครับมองขับไปที่ไหนนี่ก็มีแต่ใครมาเหลียวเพราะว่าดูแล้วรถค่อนข้างเรียบร้อยสะอาดสวยงามอย่างนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะบอกว่าคันนี้นะครับไม่ได้เป็นสีที่ทำใหม่นะเป็นสีที่ทำมานานแล้วนะ แล้วก็รายละเอียดส่วนใหญ่นี่ก็ค่อยๆเก็บนะครับซึ่ง ฟื้นฟูออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับถ้ามีโอกาสหน้านะครับถ้าท่านลูกค้าได้ทำสีไปแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับก็อาจจะได้กลับมาหรือว่าใครถ้าต้องการจะบูรณะแล้วก็เก็บรายละเอียดสีหลังจากที่เราเก็บรายละเอียดหมดแล้วเนี่ยสีของรถเนี่ยมันอาจจะมีรอยของ ช่างบ้างรอยของการขีดข่วนอะไรแล้วแต่ตามเวลากว่ามันจะประกอบเสร็จนะ และอยากจะทำให้มันเงานะครับ แต่ให้มันดูดีนะครับดูมีคลาสสิกดูสะดุดตาอย่างนี้นะฮะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ใช้เวลานิดหน่อยนะตามหน้างานเลยทีเดียวเพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดได้ว่า จะทำงานนานขนาดไหนขึ้นอยู่กับรอยที่มาบางทีมีคราบขัดก็มีรอยลึกสีจม ขอบพลาสติกขอบอะไรเงี้ยรายละเอียดยิ่งเยอะเวลาการทำงานก็ยิ่งนานเป็นเรื่องปกตินะครับโอเคนะฮะสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านเจ้าของรถด้วยนะครับนี่เขาสตาร์ทรถรอไว้แล้วแต่ว่าเจ้าของไม่อยู่นะฮะดูภายในเล็กน้อยนะครับนี่ สวยงามนะครับตามแบบฉบับของรถเต่านะครับเป็นรถที่นะครับใครที่ได้สัมผัสแล้วนะรับรองว่าจะหลงไหลและรักมันนะครับ ผมเห็นมาหลายคันแล้วแต่ละคันที่มาที่ร้านนี่คืองามๆทั้งนั้นนะฮะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับมีทั้งฟ้าทั้งแดงนะครับ ทั้งสนิมก็มีนะครับโอเค โอเคสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับต้องขอลา เจ้ารถเต่า เฟอร์บี้คันนี้ไปก่อนนะครับวันนี้ สวยงามจริงครับสวัสดีครับ